เป็นกรณีที่เอ่อ
ฮัลโหล
เป็นหน้าผสมพันธุ์จริงๆแล้วก็เป็นงูชนิดที่ใช้เอ่อ
หวัดดีค่ะ หวัดดีตอนเช้าเนาะ วันนี้
ใช้วิธีเหมือนกับเป็นการ
น้องรวยๆไม่สบาย
ปล่อยฟีโรโมนเพื่อดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาเข้าไปตีงูเพศหนึ่ง
ก็ต้อง ให้ยากันเดี๋ยวเรามาดูยาแก้ไข้ของน้องรวยๆนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ตายโดยที่แบบไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้ล้างกลิ่นที่มันยังติดอยู่ในบริเวณนั้นก็จะเป็นการดึงดูด
อันนี้
ไข่มันจะได้ไม่มีเสียงกวน
งูเพื่องู ตัวอื่นเพศตรงข้ามที่เข้ามาผสมพันธุ์ได้เหมือนกัน
งูเห่างูเห่าไทยที่เมื่อกี้บอกเป็นอย่างเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
เป็นยาแก้ไข้
ก็ โดยทั่วไปแล้ว
เหมือนกับยาเด็กน้อยอ่ะดูดิ
งูนะครับก็จะใช้ฟีโรโมนในการติดต่อสื่อสารกันใช่ครับ
เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
เป็นไปได้เหมือนกัน
อ๋
เพราะแต่ว่า
ของน้องรวย
อ
อย่างที่ข่าวปรากฏออกมาเป็นลูกงู
แล้วก็ตามด้วยวิตามิน
อ่า
มันก็จะเป็นกรณีที่ออกจากไข่ไม่ใช่ว่าการผสมพันธุ์
เพราะว่าวันนี้เมื่อคืนเขาเล่นเยอะแล้วก็น้ำแดง
อ๋อเพราะยังไม่ได้โตเต็มวัยที่จะถึงขั้นผสมพันธุ์แล้วก็คือตามกลิ่นมา
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นการ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าน่าจะเป็นการฟักไข่แล้วก็ลูกนี่ก็เลื้อยสเปะสปะเข้ามาแหละ
ป้อนยาน้องรวยๆเพราะว่าน้องรวยๆเป็นไข้เมื่อวานชัก
อย่างที่
ลืมเล่าให้ฟังว่าชัก
ภาพที่ได้เหมือนกัน
สวัสดีค่ะหนูไม่สบายค่ะโอ้หนูน่าสงสารไหมคะโอ้
พี่รู้สึกยังไงกับสองฝั่ง
จริงๆมีน้ำหนักนะไม่ได้หรอกสองฝั่ง อันนี้ก็ไม่เคยเจอนะ ผมว่านะทางที่ดีนะครับพี่สมชาย
น้องน่าสงสารมากน้องไม่สบายนะคะ
หนึ่งถ้าเกิดพี่ไม่สบายใจเรื่องไสยศาสตร์พี่ทำแบบที่อาจารย์บอกนะคือหนึ่งเนี่ยเอาเงินสักส่วนหนึ่งนะครับแบ่งไปทำบุญนะฮะไปบริจาคนะที่โรงพยาบาลเด็กอะไรก็ได้นะครับหรือไปสร้างโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่แต่
ขนาดพี่เองเขายังสงสารน้องเลยเราทำการป้อนยาน้องนะคะ นะ มาดูวิธีการป้อนยา น้องรวยๆกันนะคะวันนี้มาหน้าสดตอนเช้า มาเรามาป้อนยาน้องรวยกันนะคะ
คนเองก็มีแบบว่ามีไวน์บ้างเล็กๆแล้วก็มีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหัวใจอะไรเงี้ยไม่ผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้เลย
นี่นะน้องรวยตัวอุ่นๆวันนี้อุ่นๆ
ไม่คิดหรอกว่าฉันเป็นโรคซึมเศร้าเสื่อมนั่งมองแม่น้ำเจ้าพระยาหลับหลับลอยแพหนึ่งเดินชีวิตผมก็ลอยไปตาม
ตอนนี้น้องรวยไม่ค่อยชอบทานยาเลยค่ะนี่คือการป้อนยาน้องลูกหมานะคะ
ภาพนั้นเคยเป็นภาพนั้นอาจจะผู้ชมอาจจะเป็นภาพที่ผู้ชมคิดตามแต่ภาพความเป็นจริงอาจารย์ยิ่งศักดิ์แก้ผ้า
โอ้ยลูก ค่อยๆกินลูก เงียวเงียวเงียวเป็นน้องทานยาเก่ง
แล้วก็เดินถือไวน์แล้วก็เดินอยู่ในบ้าน
นี่โอ้น้องรวยเก่งจังเลยแปะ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 เมื่อ
แล้วเอาไหมคะไม่เยอะนี่คือความจริง ค่ะโอเคค่ะแล้วแต่นะคะใครจะมโนตามความคิดเองใครใครก็ตามใจแต่นี่ค่ะพูดประโยชน์นะคะแม่สอนไว้ค่ะ
นี่ดูพี่เฮงนะคะพี่เฮงมองพี่เฮงก็ต้องกินยากันเหมือนกันอ่าน้องรวยมาก่อน อันนี้แล้วก็วิตามินผ่านไปแล้ว
จะยังไงก็ตาม
แล้วก็ทานน้ำแดงบ้างเพราะว่าเมื่อเช้านี้เขาเล่นเยอะ
ไม่ให้แก้ผ้าค่ะเบี้ยมีติดเสมอส่วนสำคัญค่ะพี่เอกคะถามต่อสิคะทราบว่าพี่เอกเออเขามีลูกด้วยไม่ทราบมีลูกกี่คนเอ่อ
นี่น้องรวย น้องรวยนะคะพี่เฮงพี่แอนคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันนะคะพี่แอนคะเดี๋ยวลูกมองนี่นี่เดี๋ยวนี้มองนี่นี่เดี๋ยวนี้
ลูกจริงๆเออมีลูกจริงๆมีครับแต่ว่า มีคนเขาไปขุดคุ้ยว่าพี่เอกมีภรรยามีลูกแต่ไม่ยอมเปิดเผยกับสังคมทราบแต่มีคนไปแอบเห็นในไอจีส่วนตัว
เขี้ยว
มีครับแต่ว่าในในบางเรื่องบางราวมันก็ไม่สามารถที่จะออกมาพูดได้หมดทุกอย่างเพราะว่า
เดี๋ยว ตอนบ่ายๆเราจะไปทานอะไรกันเดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีนึงอันนี้ขอตัวป้อนยารวยๆก่อนนะคะ
ลูก การการการเป็นลูกเนี่ยมันเป็นรูปแบบแบบแบบ คนนี้ใช่ไหม แบบเกเรอันนี้เป็นลูกบุญธรรมครับคนนี้เป็นลูกบุญธรรมคนนี้เป็นลูกบุญธรรม
ให้น้องนิดนึงน้องจะได้มีแรงเพราะเมื่อวานเนี้ย
คนนี้เขาจะติดผมมาตั้งแต่เขาเด็กๆแต่ว่า
น้องเล่นเยอะ แล้วน้องอะ
คือแม่เขาก็คือเหมือนน้องสาวผมแม่เขาก็เป็นคนใต้
เล่นเยอะแล้วเขาเหมือนกับแบบเขาเพลีย ขาดน้ำตาลเขาเล่นกับพี่เฮงเยอะมากเลย
แล้วก็ไปมีสามีอยู่ที่
เมื่อวานนี้ก็เกิดอาการชักจ้ากับจากการ
นอร์เวย์ จนกระทั่งว่าอย่างคนเนี้ยเควินเนี่ย
กับ ตอนเราไปทานข้าวตอนคลิปเมื่อวานเนี้ย
คนแม้กระทั่งคนนอร์เวย์ก็เข้าใจว่าผมเนี่ย
แล้วน้องก็นอนนิ่งใช่ไหม
เอาลูกไปซุกไว้ที่นี่
เฮงเฮงก็เห่า
แล้วก็
พี่ก็นึกว่าเอ๊ะ
ฝากให้น้องเลี้ยง
น้องเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเห็นนึกว่าเขานอนไง
คือคนนอร์เวย์ก็ยังเข้าใจว่าอย่างนั้น
ให้เขาให้ยาเขาทาน
แต่จริงๆคือลูกเราเหรอไม่ไม่ใช่ลูกผมไม่ใช่ลูกผมอันนี้คนนี้ไม่ใช่ลูกคนนี้ไม่ใช่ลูก
แต่พอมาอีกที มาถึงคอนโดจ้า
แล้วลูกจริงๆก็มีใช่ไหม
นางชักจ้า
ลูกจริงๆก็มีแต่อยู่ที่ฝรั่งเศส
นางหมดแรงเปี้ยไปเลย
อยู่ฝรั่งเศสก็โตแล้วโตแล้วก็อยู่กับ
คุณพ่อของนางก็เลย
แม่เขาอยู่กับคุณพ่อ
รีบถือของกันกุลีกุจอขึ้นมาบนห้องแล้วก็
บุญธรรมเราหมายถึงสามีของแม่
เอาน้ำเอายาไม่ทาน
ก็มีเรียนจบแล้วก็ทำงานทำการแล้วพี่เอกไม่คิดที่จะเอาลูกกลับมาเลี้ยงเองแล้วอยู่กับเราแล้วจำเริญรอยตามเหรอคืออาจารย์ต้องเข้าใจว่า
แล้วนางก็มีแบบอาการแบบว่าน้ำลายออกน้ำลายออกปากเรื่อยๆนะแต่นางเคยเป็นครั้งหนึ่งแล้วนะน้องอ่ะเพราะว่าน้อง เพราะคุณพ่อก็ชอบพาวิ่ง
ผมไม่ได้อยู่กับลูกตั้งแต่แรก
คราวนี้น้องอ่ะ
แล้วเราไม่คนไม่ได้เลี้ยงดูเขาอย่างที่ผมบอกว่าในความเป็นวัยรุ่น
โอ๊ยน้องสั่ง นอนนะลูก
ปัญหา
เสร็จแล้วน้องเสร็จแล้ว
ในคือถ้าผมย้อนเวลาได้ผมกลับไปได้เนี่ยผมก็จะไปจัดระเบียบทุกอย่างให้มันลงตัวได้แต่ตอนเนี้ย
เพราะว่าน้อง น้องเขาเป็นคนวิ่งเก่งมาก เดี๋ยวเราจะ
มันไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่าที่จะ
ถ่ายคลิปวิ่งมาให้ดูนี่ไอ้ดื้อเฮงทักเขาหน่อยครับ
แสดงความเป็นพ่อแล้วก็
นี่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  เฮงนี่ทักทักจอก่อน
ไปมาหาสู่กัน
Everybody จึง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 
ติดต่อครับติดต่อผมก็ยังไปอยู่ฝรั่งเศสบ่อยๆโอเคค่ะพี่เอกถ้ามีคนบอกว่าในอดีตพี่เอกก็เป็นคนชอบไข่แล้วก็ทิ้งไข่ทิ้งจริงไหมล่ะ
น้อง เป็นหมาที่ดุร้ายมาก อันนี้เราจะให้ยาน้องเฮงๆแล้วก็ให้น้ำตาลน้องเฮงด้วยเพราะว่าน้องเฮงก็
ไม่ไม่ไม่ใช่
เพลียเหมือนกันเราก็เป็นหมาที่เพลีย
แล้วเห็นเขาบอกว่าคุณเห็นพวกนักร้องลูกทุ่งอ่ะ
เฮงเฮงกินง่าย
ก็ชอบสอยพวกแดนเซอร์
เพราะเฮงกินบ่อย
วงเอกชัยศรีวิชัยเจ้าของวงมี
เฮงกินง่ายเพราะเฮงกินบ่อย ยังไงก็เดี๋ยวเราเจอกัน
แดนเซอร์เลี่ยงๆบ้างไหมคะ
อาจารย์อย่างเราเนี่ย
นะจ๊ะ
เรา
คลิป
ไม่ใช่อย่างเราอย่างผมไม่ใช่อาจารย์
ตอนบ่ายๆเราจะพาคุณแม่ไปทานข้าวหรือเราจะไปทานก่อนคุณแม่ก็
อย่างพี่เอค่ะ
เราเราสามารถที่จะ
ไม่รู้ แล้วเราก็จะเข้า
ไปหาซื้อข้าวแกง
ตลาดกัน
ข้างนอก
บ๊ายบาย
ทานได้ โดยที่ไม่จำ